เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับตัวละครตัวฟรี Turles สีแดงนะครับก็เป็นตัวที่ผมตั้งใจจะทำนานแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่กิจกรรมมันมารัวๆนะก็เลยลืมตัวละครนี้ไปเลยนะครับก็คือฟาร์มลิงก์มาเต็มแล้วเราก็ไม่ได้ทำสักทีจนกระทั่งลงคลิปไปแล้วก็มีคนแบบอยากให้ทำก็เลยไหนๆก็ฟาร์มจนเต็มแล้วเนาะก็เลยมาทำสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับตัวละครนี้ ซึ่งเป็นตัวละครที่มันยังไม่ได้ EZA นะครับฉะนั้นความเก่งกาจอะไรก็ยังไม่ถึงขั้นแบบน่าหยิบมาใช้ขนาดนั้นนะในส่วนของ Leader Skill นะครับตัวละครศัตรูที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะโดน debuff ลด Attack กับ Defense 30%ส่วนไม้ตายก็จะทำการ Rest Attack กับ Defense 1 turn แล้วก็ทำ Damage Supreme อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเป็นที่น่าสนใจมากนะฮะในส่วนของไม้ตายและ Leader Skill ส่วน Passive Skill นะครับจะมีคีย์ตั้งต้นให้ 2 แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น 120% แล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 90%เมื่อยิงไม้ตาย แล้วก็ศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโดน debuff ลด Attack 30%แล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับมีโอกาส 30%ที่จะ stun ศัตรูที่ถูกโจมตีแล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 60%แล้วก็โอกาสการ์ด 30%เมื่อเจอกับศัตรู 2 ตัวขึ้นไป แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับเมื่อศัตรูเนี่ยติดสถานะ Attack Down ตัวละครนี้ก็จะมีโอกาสหลบ 30%นั่นเอง ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถของตัวละครนี้ก็คือ โดยรวมมันก็โอเคนะจากที่ลองไปเล่นมาแต่ว่าหลาย ๆ อย่างคือมันไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็บางอย่างเนี่ยก็จะติดได้ยากเพราะว่าความสามารถเนี่ยมันแค่โอกาส 30%เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการบวก Attack กับ Defense 60%แล้วก็โอกาสการ์ดคืออันเนี้ยเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงมากเนี่ยเพราะว่าต้องเจอกับศัตรู2ตัวขึ้นไปเท่านั้น ถ้าเกิดเจอศัตรูตัวเดียวเนี่ยความสามารถก็จะไม่ได้เก่งมากมาย แล้วก็ถ้าเกิดไปเจอกับศัตรูที่แบบมีการ debuff อะไรอย่างเงี้ยไอความสามารถที่แบบลด attack ศัตรูแล้วก็มีโอกาสหลบเมื่อศัตรู attack down เนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้อีก คือรวมๆอ่ะ มันใช้งานค่อนข้างยากมากนะสำหรับตัวละครนี้คือเงื่อนไขมันเยอะแยะไปหมดก็ต้องรอดูว่าอนาคตถ้าได้ EZA มันจะแก้ไขตรงจุดนี้หรือเปล่านั่นนะเดี๋ยวเราก็ ค่อยไปดูแล้วกันว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของ potential นะครับตัวละครนี้ผมอัพเป็นเบิร์นเลเวล15 แล้วก็ crit level 11 นะครับเพราะว่าก็คือยังไม่รู้แหละว่าจะไปทิศทางไหน เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้เนาะมันยังไม่ final ที่แบบเป็น EZA อ่ะก็เลยอัพเป็นเบิร์นไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันได้เบิร์นมันก็แบบเพิ่ม Attack กับ Defense ให้ตัวเองได้ 2 ครั้งประมาณนั้น และส่วนด่านที่เรามาเล่นในวันนี้นะครับเป็นด่านของ Red Zone Turles ด่านแรกก็คือ Red Zone ด่านแรกนั่นแหละ แล้วก็ศัตรูที่เจอเนี่ยมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ฉะนั้นความสามารถเราจะได้แบบเต็มที่เลย แต่ว่า support จะมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวของคูลเลอร์ตัวนี้ ก็คือจะ support ให้กับ Terrifying Conqueror เมื่อเจอศัตรู2ตัวขึ้นไป ส่วน Defense ตั้งต้นจะอยู่ที่ 203,000นะ แล้วก็คู่ลิงก์ที่ได้จะได้ทั้งหมด 5 ลิงก์ ถ้าเกิดยืนตรงนี้จะได้แค่ 4 ลิงก์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำ damage ได้เท่าไหร่ นี่ 350,000เดี๋ยวให้ตี นะตีตัวไหนก็ตีไปเถอะ <laughs> ตีตัวไหนก็ตีไปเถอะ มาดูกันว่า จะทำได้ดีแค่ไหน อันนี้ก็ตีไป แล้วก็ศัตรูเนี่ยโดนลด debuff เอ้ยไม่ใช่โดนลด debuff โดนลด attack ไป 30%นะฮะ ฉะนั้นมันจะตีเบาลงแบบมากๆ แล้ว support เราก็ support attack กับ defense 50%ด้วย ซึ่งหลังยิงไม่ตายเนี่ยมันจะบวกเยอะมากๆเนี่ยเพราะว่ามันมีจาก passive ที่บวก Attack กับ Defense ถึง 90% แล้วก็ จากไม้ตายอีก 30% นี่ก็4ล้าน2ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้คือมี support ตัวหนึ่งแต่เป็น 50% แล้วก็เบิ้ลอีกทีหนึ่งก็คือ4ล้าน4อ่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับพลังโจมตีที่เจอศัตรูเยอะๆนะแล้วก็มี support 50% นะครับ แต่ว่า ก็ต้องรอดูแหละว่าถ้า EZA แล้วมันจะไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าบางตัวเนี่ยพอมันได้ EZA มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากไงอย่างตัวของ โกฮังภาคซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่า อันนั้นอ่ะคือตอนแรกมาว้าวว้าวแบบว้าวมาก แต่พอ EZA แล้วมันก็ความว้าวก็หายไปนะฮะ <laughs> จนปัจจุบันนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะย้ายตัวของ Turles LR ไปไว้ด้านหลัง เพราะว่ามันสามารถลิงก์กับตัวละครตัวฟรีตัวนี้ได้ถึง 5 ลิงก์เลย แล้วก็แถมยังเป็น support อีก 30% นะฮะ แต่ว่า ถ้าเกิดไปเจอกับศัตรูที่แบบ หมายถึงว่าเจอศัตรูตัวเดียวอะพลังมันก็จะหายไปค่อนข้างเยอะนะ จากที่ผมไปลองเล่นมา เพราะว่ามัน Attack กับ Defense มันหายไป 60% นะเนาะ คือเอาจริงนะ ถ้ารวมๆแล้วอะถ้าเราเจอศัตรูแค่ตัวเดียวอะ passive ที่ทำงานได้อะมันจะเหลือแค่ พวกพลังตั้งต้น แล้วก็ Attack กับ Defense หลังยิงไม่ตาย มีแค่นี้เลยเว้ย เพราะว่า ไอศัตรูที่เป็นแบบตัวเดียวอะโดยส่วนใหญ่นะ จะมีพวกกันสถานะพวกนี้เนี่ย มีน้อยมากที่จะไม่กันสถานะ อย่างน้อยมันก็น่าจะกันสักอย่างอะไรประมาณนั้น แต่ส่วนมากไอ้พวกศัตรูตัวเดียวมันจะมีกันลด Attack กับ Defense อยู่แล้ว พวกด่านยากๆอะ่ะ แต่ว่าไอ้พวกกัน stun อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีบางด่านที่ยังไม่กันแต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็แค่โอกาส 30% ที่จะ stun ก็เลยรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยพอเอามาเล่นจริงๆแล้วอ่ะ มันดีแต่ มันไม่ถึงขั้นดีขนาดนั้น ทำไมเชี่ยนี่แปลงร่างบ่อยยังวะ แป๊บนึงนะผมขอดูความสามารถ Turles ตัวนี้ดิ ผมจำได้ว่า ก่อนอัดคลิปอะมันแปลงร่างไปรอบหนึ่งแล้ว โอเค ผมไปดูมาแล้วว่า <laughs> มันแค่ครั้งเดียวนะเอ้ยมันได้2ครั้งแต่ว่าโอกาสอะคือ 10% ซึ่ง 10% เนี่ยติด2รอบแล้ว2รอบติดเลย ก็เลยรู้สึกงงว่ามันโอกาส 10% จริงเปล่า แล้วทุกรอบเลยนะที่ผมจะมา test ตัวละคร Turles ตัวฟรีตัวเนี้ยไอตัวหาเนี่ยจะต้องแปลงร่างทุกรอบเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึง 10% เฮ้ย 10% เกย์หรือเปล่า อ่ะเราก็พยายามไม่ยิงไม่ตายแล้วกันนะ ได้2ลูก ได้ลูกเดียวอันนี้ลองตีสีแดงไปบ้าง มันไม่น่าตายหรอกแล้วก็กลับไปตีสีเหลืองเหมือนเดิมเนี่ย พยายามเลี้ยงให้ศัตรูมันเหลือมากกว่า2ตัว ขอแค่มันไม่เบิ้ลไม่คริไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นอ่ะตีปกติอย่างเดียวพอ มาดูดิว่ามันจะทำตามคำสั่งเราหรือเปล่าระบบคำสั่งเสียง <laughs> เป็นเหี้ยอะไรทำไมพูดผิดบ่อยยัง มึงแปลงมึง3 turn เลยเหรอ ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องคริเพื่อนขอร้อง อย่าเบิ้ลอย่าคริ ยิ่งพูดยิ่งทำแล้วกูว่า โอเค ไม่ต้องเบิ้ลนะไม่ต้องเบิ้ลนะ แต่คริ พอละพอละพอละพอแค่นี้พอแค่นี้ขอร้อง เหลือ3ตัวนะ แล้วก็ใน turn นี้ support จะเหลือ Attack and Defense 30% แล้วก็ Link Skill จะได้แค่4ลิงเท่านั้นซึ่ง Link Skill ของไอตัว Turles พวกเนี้ยมันเป็นลิงที่ค่อนข้างเฉพาะทางก็จริงแต่ว่ามันบวกให้เยอะมากๆเนี่ยอ่ะอย่าง4ลิงเนี่ยที่มันบวกก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้จะเป็น Attack and Defense 5% อันนี้จะเป็น Attack and Defense 15% อันนี้จะเป็น Attack 25% แล้วก็ Defense 15% เนี่ยแล้วก็ Big Bad Boss ก็ Attack and Defense 25% แล้วอันนี้ก็ Attack 10% ซึ่ง เราไม่มีนะช่างมัน <laughs> โอเคเดี๋ยว ตีไปแล้วกันว่าใน turn นี้เราจะตีเท่าไหร่นั่นนะโอเคมาดูด้วยว่าใน turn นี้มันจะหลบให้เราหรือเปล่าหรือจะติดการ์ดหรือเปล่า ซึ่งจากที่ผมไปลองมามันติดการ์ดแค่รอบเดียวมั้งโอเคไม่ติดนะฮะไม่หลบด้วย เหลือ3.6 ล้านเท่านั้น ก็ประมาณนั้นแหละ แต่เป็นทีม 200% ด้วยนะ ก็คือ 200% ทั้ง2ตัวเลยก็เป็นไอตัว กินิว แล้วก็ตัว Turles สีเหลือง แต่ก็ได้แค่นี้นะฮะ ก็ต้องรออนาคตอย่างเดียวอ่ะเป็นตัวที่ต้องรออนาคตนะ คือโดยรวมอ่ะเป็นตัวที่ถ้าไปเล่นในโหมด SBR หรือ Extreme SBR หรือศัตรูที่แบบไม่ได้กันสถานะลด attack เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดีมากเพราะว่าเข้า turn มามันก็ใส่ debuff ลด attack ศัตรูไปเลย มันก็เป็นข้อดีของมันอ่ะ แล้วก็หลังจากนี้ตัวของคูลเลอร์จะ support แค่ ตัวอะไรนะ cat อะไร Transformation Boost อย่างเดียวนะเพราะว่า ศัตรูมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้ support จะไร้ประโยชน์ไปแล้ว <laughs> คูลเลอร์ที่เป็น support จะไร้ประโยชน์แล้วเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันไม่มี Transformation Boost เลยนะ มีแค่ตัวของคูลเลอร์แหละที่มี ส่วนที่เหลือก็ Terrifying Controller อย่างเดียว โดนมา 120,000 ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่เพราะว่ามันแค่ด่านแรกนะในโซนด่านแรก ตีไป ตีเข้าสีด้วยเหรอ ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านคืออ่านแหละอ่านครั้งเดียว <laughs> อ่านครั้งเดียวตอนมันมาแรกๆแล้วก็ลืมไปแล้วนะเพราะว่าอ่านแค่รอบเดียวแหละเพราะว่าไม่ได้เล่นด้วย โอเคมาใน turn นี้เราได้ทั้งหมด5ลิงก์แล้วนะแล้วก็ defense จะเหลือแค่ 180,000 เท่านั้นหลังยิงไม่ตายเดี๋ยวคำนวณ ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอาแบบเลขกลมๆเลยแล้วกันนะขี้เกียจคิดเยอะ หลังยิงไม่ตายจะอยู่ที่ 400,000 กว่าๆนะครับแต่ต้องได้ยิงไม่ตายก่อนฉะนั้นเราเอาไอ้ตัว Turles มึงยืนด้านหน้าไปเถอะ <laughs> ยืนด้านหน้าไปเถอะนะมาดูกันว่า ทำได้เท่าไหร่นะ ก็ปกติอะเพราะว่ามันด่านแรกๆ3.2 ล้านนะครับพลังโจมตีมี support attack กับ defense 30% ติด cri ด้วย ติดตอนมันจะตายเนี่ยนะ ก็ดีแหละ โอเคมา เดี๋ยว ให้ใครยืนตรงไหนดี ตอนนี้ Turles ใช้ Active Skill ได้แล้วแต่ว่า Active Skill คืออะไรใช้ไปก่อน ทำ damage ป่ะ โอ้ แล้วก็ยืนตรงนี้ไปอันนี้ด่านสุดท้ายแล้วปะเนี่ย อาจจะใช่นะ น่าจะใช่แหละ <laughs> พูดไปเรื่อยแล้วกูตอนนี้โดนไม้ตายมาเจ็บไหมเจ็บ stun ด้วย แล้วก็ตีไปอันนี้ก็ตีเข้าทุกสีเหมือนกันนะฮะ เบิร์นไม่ตาย โอเค ได้ stack defense แต่ก็ ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรอะ <laughs> เพราะไงด่านนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ จบแล้วเหรออ้าวจบแล้ว ก็มีประมาณนั้นแหละสำหรับความสามารถของ Turles จริงๆผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพูดอะไรสำหรับตัวละครนี้เยอะแยะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปคือ มันต้องรอดู EZA ก่อนจริงๆอะว่ามันจะไปได้ดีกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้มันก็ใช้งานอะไรไม่ได้มากมายนะฮะคือถ้าเกิดมีทีม Turles อะมันสามารถเล่นได้สนุกเลยแหละแต่ว่าถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ได้เล่นสำหรับตัวละครนี้แต่ว่าถ้าเกิดไปลงพวก SPR Extreme SPR อะไรอย่างงี้มันโอเคเพราะว่ามันลด Attack ศัตรูได้ 30% อ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากเนี่ย แล้วก็น่าจะเป็นเพียงไม่กี่ด่านแล้วแหละที่จะทำให้มันสามารถแบบใช้ความสามารถได้เต็มที่ของมันอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปเจอกับศัตรูที่แบบมีการสถานะเจอศัตรูตัวเดียวความสามารถคือจะใช้ได้แค่ 2 อย่างก็คือมี Attack Defense ตั้งต้นแล้วก็ได้ Attack Defense 30% เอ้ย 90% เมื่อยิงไม่ตายมีแค่นี้เลยที่เหลือก็คือแทบจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถของ Turles ตัวฟรีตัวนี้นะครับที่ยังไม่ EZA ก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ <laughs> ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ